สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับประกันพลิกชีวิตนะครับ วันนี้คอนเทนต์จะมาพูดนั่นก็คือทำไมเราต้องเลือกประกันโรคร้ายแรงที่ชื่อว่า CI48 Beyond นะครับผมนั่นคือเหตุผลหลักเลยนะครับสำหรับโรคร้ายแรงนะครับเป็นโรคที่ตามชื่อเลยนะครับ Critical Illness นะครับเป็นความเจ็บป่วยร้ายแรง ถ้าเราเกิดเจอโรคร้ายแรงเหล่านี้ค่ารักษาพยาบาลเราอ่ะก็คือเหมือนกับว่าเป็นโจรที่ปล้นเงินจากกระเป๋าเราไปโดยตรงเลยนะฮะ แล้วก็โรคก็อย่างเช่นพวกโรคมะเร็ง โรคหัวใจ สโตรกนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยอายุแบบยังวัยหนุ่มวัยสาวก็พบเจอกันเยอะมากแล้วนะครับ ดังนั้นถามว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีติดตัวไว้ไหมนะครับ อันดับแรกผมเลยว่าต้องมีความจำเป็นที่ต้องมีติดตัวไว้เลยนะครับ อันดับที่2นะครับที่จะมาขยี้คอนเทนต์นั้นก็คือทำไมต้องเลือก 48 Beyond นะครับ ซึ่งใน product ในท้องตลาดก็จะมีหลายบริษัทนะครับ แต่ผมจะบอกจุดไฮไลท์จุดเด่นของ 48 Beyond ว่าทำไมต้องเลือกตัวนี้นะครับ 48 Beyond นี่ก็คือมันเป็น 48 เป็นโรคในอดีตนะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยขยับเป็นทั้งหมด 75 โรคนะครับผมแล้วก็ทำไมถึงเลือก 48 Beyond ก็คือสมมตินะยกตัวอย่างสมมติว่าเรา ทำไปวันนี้นะครับ คุ้มครองเกิดคุ้มครองแล้วก็เกิด 2 ปีข้างหน้านะครับ เกิดเป็นมะเร็ง มะเร็งระยะไม่ลุกลามนะครับ 48 Beyond เนี่ยจ่ายให้ 50% นะครับผม 50% ก่อนนะ หลังจากนั้นครับขับไปอีก 2 ปีนะฮะ เกิดเป็นระยะมะเร็ง ระยะลุกลามนะครับ ก็จ่ายให้ 100% เลยนะครับ ดังนั้นถ้ารวมทั้งหมดก็เป็น 150% เราทำไว้วงเงิน 1 ล้านบาทนะครับ ก็จะจ่ายทั้งหมด 1,500,000 บาทนะครับ ซึ่งบาง product นะฮะอาจจะไม่ได้จ่ายให้เต็มแบบนี้ บาง product สมมติจ่ายไป 50 ที่เหลือก็เหลือ 50 จ่ายได้แค่ 50 นะครับ นี่คือจุดไฮไลท์ของ 48 Beyond นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ 48 Beyond เนี่ยคือ เป็น product ที่ผมบอกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตอบโจทย์เข้าถึงได้ใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของเครดิตส่วนลดให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาขายของนะครับ แต่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญนะครับของการมีประกันโรคร้ายแรง เพราะว่าถ้าเกิดเราเจอโรคเหล่านี้อย่างที่บอกแหละมันคือโจรที่จะเป็นโจรเงียบที่ปล้นเงินในกระเป๋าเราโดยไม่รู้ตัว เราอาจจะต้องสูญเสียที่ดินสูญเสียบ้านสูญเสียรถเพื่อเอาเงินเหล่านี้มารักษาตัวเราเอง แตกต่างจากถ้าเรามีประกันตัวนี้ บริษัทประกันก็จะจ่ายเงินให้เราครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ ขายไอเดียสั้นๆนะครับ แล้วคลิปหน้าจะดูว่าผม มาคุยกันเรื่องอะไรนะครับ